ดู ดูนะคะ พี่จะส่งเจ้า เจ้างามหลายมีอาหวังบอบรู้ แทนแนวชุดดำต้องมา พักก่อน ชุดนี้หยุดไม่ได้ เลยไม่ได้ไปเดี๋ยวเราประจิมโอเค สุประจิมไม่ได้มาไว้ก่อนเด้อ อะอย่างอย่างไว้ก่อน คืองามแท้บ่รู้ มันงามเอง พี่ฟิวปัจฉิมขอต้นมะม่วง นิวยอร์กเฮ็ดยัง นิว ต้นกล้วยพอทนต้นมะม่วงพอเลย หอบไงดีเนาะ หาผู้สาวให้อ้ายเด้ หาเอาแม่ ขนาดผู้บ่าวยังหาบ่ได้เลย ไปหาผู้ใดได้ เย็ดนี่วะ เนี่ย เนี่ยเนี่ยดอก กุหลาบ มาคูณเท่าไหร่วันนี้ คูณเก้านะคะ คูณสิบแล้วนะคะ ตอนนี้ <laughs> มีอีกเปล่า เอ้ามีแค่สิบติ กินอย่างคือมาภูงามกระโดบอรู้ กินข้าว สาวอยู่จังหวัดใด อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ กินข้าวกับบัว <laughs> มินิฮาร์ทจังหวัดเดียวกันเลย ใช่หรือ แม่นติ เจ้าอยู่อำเภอใด เสียงพัดลมดังปะ ปิดไว้กัน ผู้สาวเฮ็ดไฟดับ โอ้ยมัน กู้ไม่ได้ มันหลับเดมื้อนั่นน่ะ น้ำก็ไม่ได้อาบ หลับไปเลยแทนนิ้ว อยู่อำเภออะไรคะ นี่อ่ะนิวะ มาคูณห้า อยู่อำเภอไหนครับ อยู่หล่มสักค่ะ วันนี้มาไล่หา ตังค์นะคะ ตอนไหนเล็บจะยาว โอ้ยไม่มีอะไรทำ มีนะแต่ไม่ทำ ผ้าก็ยังไม่ได้รีดเลย ทุกคนเม้นเยอะๆ ทุกคนไปไหนกันหมดแล้ว รออ่านเม้นอยู่นะ ทุกคนเม้น ทุกคน ทุกคนเม้นเร็วๆ อยากอ่านเม้นน่ะ เม้นเร็วๆ ไอ้กัด เม้นอย่างอื่นก็ได้ปะ เม้นอย่างอื่น ก็ต้องเม้นแหละ เดี๋ยวนอนโชว์ โอ้ยคนที่ดูวันนั้นหายไปในหมดนี้อ่ะ น่ารักจังขอบคุณค่ะ น่ารักอยู่แหละ ทำไมน่ารักอะแปลก <laughs> ดีจ้า ไลฟ์ดึกไปหรอ มีโทรศัพท์เครื่องไหนอยู่ใช่ปะ โทรศัพท์เสียอีกแล้ว ผู้งามแท้ โอ้ยผู้งามอยู่แล้ว ผู้งามซุมื้อหั่นล่ะ ได้ฮักกับอ้ายเหมือนใจได้ปริญญา ร้องจั่งใดต่อหาเพลงก่อน เหงาหาเพลงร้อง มาร้องเพลงโบราณ บ่โบราณดอก ร้องเพลงสิริพรอำไพพงษ์ ร้องเพราะแท้โอ้ย ร้องท่อนเดียวเองมานะลืมมา มาสักพักแล้ว